ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปู้ขอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ดับเบิลยู พี เอส นะคะ เพราะว่า สิบเอ็ด มิถุนาที่ผ่านมา ดับเบิลยู พี เอส ครบ หนึ่ง ปีแล้ว ปู้ไม่มีโอกาสได้มาพูดหรือพูดขอบคุณหรือแสดง เขาเรียกว่าไง ขอบคุณถึงกำลังใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาระหว่าง หนึ่ง ปีนี้นะคะ ปู้ก็จะแบบอยากมาพูดในคลิปนี้เนาะ ก็จริงๆแล้วก็คือขอบคุณมากเลยค่ะกับการตอบรับนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือตัวแทน โดยเฉพาะตัวแทนเนี่ยต้องขอบคุณมากเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของตัวแทนเนี่ยใช้ดีแล้วก็เอาไปบอกต่อ แล้วก็อยากเป็นตัวแทนขายกันเองด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วย ทุกรีวิวค่ะของลูกค้า ขอบคุณจริงๆเลยที่มารีวิวให้ปู้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ปู้ที่จะพัฒนาอะไรต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็พี่ออยก็ฝากขอบคุณมาด้วยนะ แล้วก็มีทุกวันนี้ค่ะยังมีถามปู้กันอีกนะคะ คือแต่ก่อนปู้เคยขายครีมใช่ไหม เคยขายครีมที่ไม่ใช่ ดับเบิลยู พี เอส ก็ตอนนี้มาขาย ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็มีการเกิดคำถามว่าอันไหนจะดีกว่ากันคะหรืออะไรอย่างนี้ บอกตรงนี้เลยนะคะว่าปู้ไม่ขอเปรียบเทียบใดๆอะไรทั้งสิ้น แล้วการที่ปู้มาขายครีม ดับเบิลยู พี เอส เนี่ย คือไม่ได้หมายความว่าครีมเก่าไม่ดีนะคะ แต่ว่าปู้ใช้ ดับเบิลยู พี เอส เนี่ยก็คือมันใช้ดีเหมือนกัน และปู้สบายใจที่จะขาย แล้วก็ตั้งชื่อแบรนด์ ดับเบิลยู พี เอส ขึ้นมา มากกว่า อืม เขาเรียกว่าสบายใจมากกว่า ก็เลยเออก็ขายอันนี้มากกว่า แต่ก็ไม่มีการสาดเสียเทเสียครีมเก่าแน่นอนค่ะ เพื่อที่จะมากระตุ้นยอดขาย ดับเบิลยู พี เอส ให้มันดีขึ้น ปูว่ามันไร้สาระ แล้วก็มันไม่มีจรรยาบรรณเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ไม่ทำแน่นอน ก็ ใครอยากใช้ตัวไหนใช้ดีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ต่อไปค่ะ ก็หรือว่าอยากจะเปลี่ยนมาใช้ครีมปูหรือว่าอยากจะลองทุกอย่างสามารถรับฟังปูสามารถรับฟังปรึกษารับคำปรึกษาได้หมดทุกเรื่องนะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกว่า หลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาปรึกษาหรือปรึกษาเริ่มต้นการใช้ หรือว่า เอ่อ เกิดปัญหาอะไรหรือข้อผิดพลาดอะไรใดๆขึ้นนะคะ สามารถบอกปู้โดยตรงบอกพี่ออยก็ได้ค่ะ กล้าพูดกล้าอะไรอย่างนี้เราก็สามเราก็ไม่หนีนะคะ เราจะให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็จะช่วยกันแก้ไข นะคะ อย่างเคยมีเคสบางเคสนะ แบบลูกค้าคือแต่ก่อนอะเราส่งของอะคือขายของตอนแรกๆเรายังไม่ทำระบบให้มันดี เอ่อ การนับสต็อกเนี่ยยังไม่แน่นอนนะคะ เราก็ใส่ของใส่ของส่งไปก็จะมีเคสลูกค้าบางคนแบบได้ของไม่ครบค่ะพี่ปู้คะอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ย เราเนี่ยต้องเชื่อเชื่อเชื่อคำที่ลูกค้าพูดมาอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในความเป็นจริง เราไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่กับเขาตอนที่เขาแกะกล่องถูกไหมคะ เพราะว่าเราส่งไปรษณีย์ส่งเป็นพัสดุ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง แต่เราค่ะเป็นแม่ค้าปู้เป็นแม่ค้ากับออยเนี่ย ก็คือเราจะเรามีจรรยาบรรณพอ เราก็จะรับฟังแล้วก็โอเค เราส่งไปให้ใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้หรือว่าอาจจะพี่ปู้คะหนูไม่อยากได้หนูไม่อยากได้ของแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมพรุ่งนี้หนูบีบินเช้าพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ไม่มีใครอยู่รอรับของขอเป็นเงินคืนได้ไหมคะ ปู้ก็โอนให้อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ทุกอย่างต้องมาด้วยเหตุผลแล้วก็ต้องมีการคุยกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับลูกค้าตลอดว่าลูกค้าเนี่ยเอ่ แกะกล่องมาแกะกล่องมาแล้วมันไม่ครบจริงหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นทางผิดพลาดทางปู้เองที่ใส่ของลงไปไม่ครบเพราะว่าการเช็คสต็อกการนับสต็อกอะไรเงี้ยมันยังไม่มียังไม่เป็นระบบแต่ทุกวันนี้ตอนนี้เป็นระบบเรียบร้อยแล้วค่ะเรามี key เรามีการ key เข้าคอมมีบาร์โค้ดมีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือสต็อกยังไงก็ไม่ขาดยังไงก็ไม่เกินอยู่แล้วค่ะอ่ายังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะทุกคนเลยแล้วอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครเอ่อจะถามว่าเออครีมปลอดภัยใช่ไหมคะหรืออะไรอย่างนี้แน่นอนค่ะย้อนกลับไปดูใน Socialcam ปูหลังๆได้สักผ่านไปสัก สามสี่ อันมั้งจะมี Socialcam ของพี่ออยนะคะที่พิสูจน์ ว่าครีมของเราปลอดภัย นะคะแล้วก็เออ ด้วยความที่ปู้ขายอยู่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนค่ะปู้ไม่ไม่เอาตัวตัวครีมที่อะไรนะที่ทดลองในคลิปอันนึงแล้วก็ออกขายอีกตัวหนึ่ง แน่นอนค่ะต้องเป็นอันเดียวกันแบบเดียวกันตรวจไม่เจอเหมือนกันแน่นอนที่ปล่อยขายออกไปเพราะว่าไม่งั้นปู้ก็เข้าข่ายหลอกลวงลูกค้าก็สามารถสามารถโดนตำหนิหรือว่าโดนอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้ได้เยอะนะคะก็มันก็ไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้ตรงได้จริงๆอะค่ะทุกวันนี้มีทุกวันนี้ก็คือปู้มีความจริงอยู่ในมือมีความมีความจริงที่สามารถพูดและอธิบายกับลูกค้าได้ทุกอย่างปู้ถึงมีวันนี้แล้วก็มาถึงตรงจุดนี้ได้แล้วตอนนี้เรากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆทำออฟฟิศนะคะหรือมี call center แล้วก็จะโปรโมท ตามสื่ออันนี้คือแผนที่วางไว้นะคะแล้วก็ ตอนนี้กำลังทำ ดับเบิลยู พี เอส Treatment ที่เชียงใหม่ก็คือทุกอย่างการที่จะทำทุกอย่างนี้ได้ตัวครีมเราต้องต้องปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงในเรื่องตรงนี้ ส่วนเอ่อ ด้วยจากที่ แล้วก็มีหลายคนเออถามปู้ว่าตอนท้องปู้ทาปู้ทาปู้ใช้จริงเหรอก็อยากจะให้ย้อนไปดูนะคะใน Instagram ก็ได้จะมีภาพ before after ของปู้นะคะที่ตอนเป็นเป็นฮอร์โมนเห่อตอนท้องนเพชรอะค่ะ เห่อเห่อแบบเห่อหมดเลย ห้าถึงหก เดือนนะคะประมาณห้าท้องเดือนที่ห้าที่หกอะจะเห่อมากแต่ช่วง สองสาม เดือนแรกเนี่ยยังไม่มีอะไรยังไม่เป็นอะไรก็คือมันก็เห่อขึ้นตามฮอร์โมนแต่ในขณะนั้นปู้ก็ใช้ครีมของปู้ด้วยนะคะในการช่วยเพื่อให้มันบวกลบกันบวกลบกันอย่างน้อยก็ไม่เห่อไปมากกว่านี้แล้วก็เอออย่างน้อยก็เวลามันหายมันก็รักษารอยเร็วได้ตรงไหนหายมันก็รอยมันก็หายเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะปู้จะใช้อยู่ตลอดแล้วพอคลอดน้องมาปู้ก็ใช้บำรุงบำรุงเสร็จก็หน้าตอนนี้ก็หายไปแล้วอย่าลืมไปดูนะคะใน ไอ จี มันจะมีรูป before ของปู้เดี๋ยวปู้จะให้ตัวแทนลองอัปเดตก็ได้ ตัวแทนของปู้ทุกคนเขาจะลงรีวิวเดี๋ยวปู้จะบอกให้เขาลองลงรีวิวที่เป็นหน้าปู้ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปหาไปไม่ต้องหากันนะคะจะได้เห็นกันง่ายๆอัปเดตล่าสุดเลยก็ตรงนั้นนะตรงนั้นจะเป็น ห้าหก เดือนก็คือจะอย่างที่บอกครีมปู้อ่ะมัน มันเป็นครีมบำรุงนะจริงๆแล้วอ่ะแต่ด้วยความที่มันเป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้ทำให้เออสิวอาจจะยุบหรือว่าบางคนกดหัวสิวออกพอทาแต้มตัว White Repair ตัวที่เป็นตัว top ของเราอย่างเงี้ยรอยก็จะหายเร็วแล้วตกสะเก็ดแห้งอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ไปนะคะก็ หลายๆเรื่องทุกอย่างมีคำตอบให้ไม่ว่าคุณจะมีคำถามอะไรมานะคะ ปูพร้อมจะตอบเสมอแล้วก็พร้อมจะอยู่ แล้วเราก็ตอนนี้กำลังรอแพ็กเกจใหม่มา แพ็กเกจมาใกล้จะได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราสั่งหลอมจากจีนเราสั่งหลอมขึ้นใหม่เลย เงินต้องใช้เงินก้อนประมาณ คือปูลงทุนนะอยากจะบอกว่าปูไม่ปูไม่ได้ขายครีม ขายครีมเล่นๆ ไม่ได้มากอบโกยหรืออะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูลงทุนไปนะคะ ก็คือเหยียบล้านในการที่จะทำหล่อขึ้นมาใหม่ หล่อตัวกระปุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็การหล่อการหล่อไอ้เรียกไอ้เขาเรียกว่าอะไรตัวโครงกระปุกหรอหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ ต้องใช้ระยะเวลาเวลาประมาณเดือนถึงสองเดือน แล้วก็มาทำกระปุกอีกประมาณเดือนถึงสองเดือนถึงจะส่งจากจีนมาไทยได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว แล้วก็ใกล้จะได้แล้วด้วยนะคะ ก็ยังไงก็รออีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ในกระปุกของเราเนี่ยจะมีการสกรีนชื่อลงไปด้วย สกรีนลงไปเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์หรืออะไร สกรีนฝังลงไปเลย ก็แน่นอนค่ะ เชื่อได้เลยว่ายังไม่มียังไม่ซ้ำใครนะคะ เป็นการลงทุนที่สูงมากค่ะ อันนี้เพราะว่าเราต้องจ่ายไปก่อน โดยที่ยังไม่ได้กำไรผลผลกำไรอะไรกลับมาเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนลองใช้วิจารณญาณดู แล้วก็ลอง ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าปูจะปูปูไม่พูดโกหกไม่พูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันออกสื่อขนาดนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับตลอดเวลาที่ผ่านมาปีหนึ่ง นะปูก็ได้เขาเรียกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมาก แล้วทำให้ปูมีทุกวันนี้มี ดับเบิลยู พี เอส Treatment มีการทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ปูกับพี่ออยขอบคุณมากจริงๆค่ะ พูดแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยมากเลยนะเพชรมาพอดีเลยนะคะนาเพชรมาให้กำลังใจนะคะ เฮ้นาเพชรลูก นาเพชรมายืนวางหมามีนะเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะทุกๆคนก็ยังไงก็ เนาะอย่างที่ปูบอกใช้วิจารณญาณเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย